สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กค่ะ
ค่ะชื่อปุ๊ค่ะ
แม่ค่ะ ร้านบ้านแม่กาแฟค่ะ เพราะว่า
แม่เป็นเจ้าของ
แม่เป็นเจ้าของที่แล้วก็มาสร้างบ้านอยู่เพื่อจะดูแลแม่เป็นที่มาของร้านค่ะ
แล้วเปิดมานานหรือยังครับ
2 ปีกว่าค่ะ
2 ปีกว่าเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าเป็นยังไงตอนนี้คือ
ก็มีลูกค้าประจำ เยอะขึ้นนะคะ มาเรื่อยๆอยู่ถนนสวนผักค่ะ
ฮะ
อยู่ระหว่างซอย 46 กับ 46/1 ค่ะ ค่ะก็จากเดิมก็คือขายวัสดุก่อสร้างมาก่อนนะคะ ก็คือมาคิดว่า จะหากิจการอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบไม่ต้องใช้คนงานและสามารถอยู่ที่บ้านได้ดูแลแม่ได้
เอกลักษณ์ของร้าน
เป็นกัน
ที่จอดรถนี้
อ๋อที่จะ
รับได้กี่คันครับ
เป็น10 คันค่ะ
ทีนี้มาถึงเมนูของร้านเนาะเมนูของร้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มีชา กาแฟ น้ำหวาน แล้วก็จะเป็นขนมปังปิ้งแล้วก็วาฟเฟิลค่ะ
ขนมปังตัวไหนครับที่ขายดีที่สุด
ก็จะเป็นเนยนมค่ะ ทางร้านจะใช้เนยแท้ค่ะเนยสดแท้ไม่ได้ใช้มาการีน
ครับ
ค่ะ ก็คือย่างขนมปังให้กรอบแล้วเราเอาออกมาทาเนยแล้วเอากลับเข้าไปอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ครับ
เพื่อให้เนยมันชุ่มเข้าไปในขนมปังอะค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ก็จำหน่ายเหมือนกันใช่ไหมครับครับผม
ก็จะมี ขนมปังกรอบแล้วก็มีปั้นสิบอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็มีป๊อปโทส
จ้า ฮะ
แล้วก็มี ป๊อปคอร์นคาราเมลแล้วก็คุกกี้ค่ะ
คุกกี้
จ้า
จ้า
แล้วก็เห็นบอกว่าที่ร้านนี้มีเมนูพิเศษเลยเมนูพิเศษก็คือ
ค่ะ เป็นกาแฟตามสั่งค่ะ
ยังไงฮะ
ปกติที่อื่นก็มีกาแฟอาหารตามสั่งแต่ที่นี่กาแฟตามสั่ง
สั่ง ครับ
จะหวานไปน้อยไปก็คือสั่งได้ค่ะ
ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับบรรยากาศทุกร้านก็ได้รับผลกระทบหมดเลย ทางร้านเรามีแผนยังไง
ปริมาณลูกค้า ก็ลดลงไปบ้าง 20% แต่เรามีแผนการคือขายทางออนไลน์ค่ะจะมีของ Grab ของ LINE MAN ค่ะ แล้วก็ Panda ค่ะ
เห็นบอกว่ามีการส่งด้วยนะครับทีนี้สมมติว่า area ที่เราอยู่เนี่ยคนอยากจะกินกาแฟสักแก้วหนึ่งต้องมีงบประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นผมอยู่ที่หมู่บ้านชัยพฤกษ์ตรงตลาดบัวทองอย่างเงี้ย จะสั่งที่นี่ไปเนี่ย เราคิดค่าส่งยังไงครับเชิญเลยครับ
ระยะทาง
ก็แก๊ปกับไลน์แมนก็คิดตามระยะทางที่ไปส่งอะค่ะ
กาแฟเรา
ในอนาคตเนี่ย พี่วาดฝันกับร้านกาแฟของพี่เนี่ยนะวาดฝันไว้ยังไง
คือในอนาคตข้างหน้าที่เคยคิดไว้ว่าคือแจกบัตรคิวค่ะ แจกบัตรคิวแต่แล้วเราไม่ได้ฝันไกลถึงขนาดว่าเป็นมนต์นมสด ขนาดนั้นหรือร้านใหญ่ๆอย่างนั้นหรือว่าเรามีลูกค้าประจำที่แบบ เหมือนเป็นคนกันเองรู้ใจกันคุยกันแบบเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่าค่ะ
แล้วสำหรับกลุ่มวัยรุ่นอ่ะ ที่ชอบบรรยากาศแบบอย่างเงี้ยมีเข้ามาบ้างไหมครับพวกเด็กนักเรียนนักศึกษา
ส่วนใหญ่ที่วัยรุ่นที่มาค่ะชอบรสชาติขนมของเราค่ะวอฟเฟิลมันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาสั่งกาแฟเป็นอเมริกาโน่ไม่หวานกับวอฟเฟิลค่ะ ก็อยากขอบคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำลูกค้าขาจร แล้วก็ลูกค้าหน้าใหม่ที่จะเข้ามาใหม่ ซึ่งพอมาได้ชิมรสชาติ จะติดใจหรือไม่ติดใจก็ลูกค้าหน้าใหม่นะคะก็มาลองดูนะคะแต่กล่าวขอบคุณลูกค้าผู้มีพระคุณทุกท่านทุกท่านค่ะ
นะคะ
มาทุกวันแสดงว่าเป็นคนชอบทานกาแฟ
มาทุกวันมาทุกเช้า กินวันละสองแก้วนี่แก้วที่สองค่ะ
โอ้ โห
นี่
แสดงว่าคอกาแฟของแท้เลยเนี่ย
ใช่อยู่บ้านถ้าไม่มาที่ร้านก็จะใช้บริการส่งอยู่ดี
อืม
โทรไปสั่งกินทุกวัน
แล้วกาแฟที่ชอบที่สุดที่มาร้านเนี้ย
คาปูชิโน่ค่ะ
คาปูชิโน่นะ
ลูกค้าของที่นี่จะกินเมนูนี้เหมือนกัน ค่ะ
อ๋อชอบแบบเข้มข้นไหม
เขา หอมเวลาดูดขึ้นไปเนี่ยจะได้กลิ่นกาแฟหอมๆแล้วก็
อืม
กลมกล่อมอะค่ะ
ได้ได้ได้ แล้วนวดให้ท้องมันหดได้ไหมเนี่ย กวนท้องพี่อยาก
ผ่อนคลายได้ค่ะ
พี่อยาก ตรงไปให้มากๆเลย
เขาอะกินกาแฟ ร่างกาย เพราะว่าเขาอะกินเยอะ
เพราะว่าไม่ลงน้ำหนัก